สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผมมาทักทายสบายดีพี่น้องอีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มีแนวอยู่แนวกินอีกคือเก่าพี่น้อง นั่นก็คือแนวยากอีกแล้วมื้อนี้ได้แกะจักหน่อยพี่น้องมันบ่ได้ตักสดตักสดพี่น้องต้องได้แกะนั่นคือ หมกไอ้บ่แม่นหมกพี่น้อง ปลาส้มพี่น้องส้มปลาโดส้มปลาโดแก้วซื้อมาเนาะจริงๆมันเป็นห่อน้อยๆตะมุตะมิเนาะ พอดีแก้วเห็น มันเป็นตาฮักพี่น้องเป็นตาฮักเอ๊ะลองซื้อมาลองจักบาทเบิ่งแหน่จักบาท นะ มาซื้อ กินข้าวเหนียวกับปลาส้มเนาะปลาส้มห่อใบตองกล้วยกับน้ำปลาร้าแล้วก็การหมักพริกใส่คิดถึงตอนสมัยตอนยังน้อยพี่น้องตอนยังน้อยเนาะโอ้ยไป ไร่ไปนาเนาะบ่มีหยังกิน ได้ห่อส้มปลาอีแม่แล้วเนาะก็ได้ปลาแดกตอนเนาะอันนี้มันบ่มีตอนพี่น้องมันเป็นน้ำต้มสุก ก็ได้หมักเผ็ดอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาเก็บมากินโอ้ยแซ่บพี่น้องมาบ่เว้าหลายยายห่างแซ่บๆนำกันพี่น้องมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจักอยู่ทางใดดอกเอ้ยเดี๋ยวจกเอาก่อน <laughs> บ่ได้เตรียมเตรียมบ่ทันพี่น้องเอาบรรยากาศความเป็นธรรมชาติเนาะมาโอ้ละเนาะ <laughs> กันเนาะพี่น้องเออม่วนคักพี่น้องบรรยากาศหลังสวนพี่น้องทางด้านนี้ก็เป็นต้นมะกะถิน ด้านนี้ก็จะเป็นสวนผักอ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างมาจวดนำกันพี่น้องอันดับแรกต้องแกะก่อนพี่น้อง อ่าต้องแกะก่อนนะเดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นนำกัน ส้มปลาพี่น้องส้มปลาโดห่อใบตองกล้วยเป็นตะมุตะมิเออเขาเจ้าก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ เออพี่น้อง นะ อืมเข้าทางของคนด้วยนะครับ มา ได้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ใส่ถุงคือกันพี่น้อง <laughs> แต่งตัวให้กับหมอลำเรื่องต่อความพี่น้องเอ้ย นะจำใจฮะ อืม ตะมุตะมิ เอาเค้กจวดจะบาย อืม อืม สิมุมคำเดียวเกรงใจ <laughs> แกงหมกของจะเจ้าจะเจ้า อืมผมค่อยๆเคี่ยว อ่ะ ทำแนวแบบแปลกมันเข้มพี่น้องเข้มหลายบ่ดี <laughs> อืม อืม เข้ากัน กินฮอด ตอนยังน้อย ตอนสมัยเป็นบ่าวเป็นวัยรุ่นไปไร่ไปนาพี่น้องเอ้ย เอาเลย ส้มปลาโด เบิ่งมาเบิ่ง อืม อืม ครับเนาะ ก็ดีขนาด <laughs> เออ ลูกกาวห้องแต่บ่จบคลิปอยู่ <laughs> บรรยากาศคือฝนสิตกนะพี่น้อง เสียงรถก็ฮ้องวูใจเสียงรถก็วุ่นวันวุ่นวัน อืม นี่เบิดสิบห่อ สิบห่อลืมนับพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เผ็ด ไป เผ็ดขนาดแล้ว พริกพริกกะเหรี่ยง ได้ใจเลย ว้ายเดี๋ยวจบคลิปก่อน <laughs> เผ็ด โอ้ย อือ โอ้น้ำตาแตกเลยพี่น้อง อ่า เออ โอ้เออตาย อ่า เออ สุดยอดเลย สุดยอดเผ็ดพี่น้อง <laughs> อืม เฮ้ย ไหวแล้วพี่น้อง โอ้ย เผ็ดครับพี่น้อง โอ้ย เผ็ด <laughs> อ่ะ ครับพี่นี่พี่น้อง ไว้ครับ เราซื้อของเราไว้แล้วเท่านี้ อ่ะ สักคำ เอา สำหรับวันนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ เป็นกำลังใจให้กับแก้วน้ำเนาะมากดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้กับแก้วน้ำพี่น้องเอาสบายดีสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เผ็ด แป๊บนึงพี่น้องยังเผ็ดอยู่ <laughs> โอ้ยเสียโอ้โน โอ้ย ปวด โอ้เผ็ด สุดยอดเลย โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ บ๊ายบายพี่น้อง เผ็ด